ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาบ่อยๆครับว่า ภายในปีนี้หรือปีหน้า Yamaha จะมีการเปิดตัว XMAX โฉมใหม่หรือไม่ นับเป็นคำถามยอดฮิตในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากว่าขณะนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม Big Scooter มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังมีคู่แข่งหน้าใหม่ เข้ามาทำตลาดแข่งขันกันอย่างดุเดือด หลายคนเกรงว่าถ้าซื้อ XMAX ในช่วงเวลานี้อาจจะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ในช่วงปลายปี เพราะว่า XMAX Connected รุ่นปัจจุบันก็เปิดตัวกันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะมีการปรับโฉมใหม่ของ XMAX หรือไม่ ต้องตอบคุณผู้ชมเลยครับว่า จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก Yamaha ยังไม่มีแผนในการปรับโฉมใหม่ให้กับ XMAX แต่อย่างใด จริงอยู่ครับว่า Yamaha มีการเปิดตัว XMAX Connected วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นับถึงวันนี้เพิ่งจะ สอง ปี ต้องถือว่า XMAX นั้นยังมีความสดใหม่อยู่พอสมควรครับ เพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีต Yamaha เปิดตัว XMAX สามร้อย รุ่นแรก วันที่ สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าจะมีการปรับโฉมใหม่เป็น XMAX Connected ต้องใช้เวลาที่ยาวนานถึง ห้า ปี เพราะฉะนั้นถ้าว่ากันตามสถิติที่ผ่านมาแล้ว XMAX Connected เพิ่งขายได้เพียงแค่ สอง ปี ต้องถือว่ายังขายได้อีกหลายปีข้างหน้าครับ ใครที่กลัวว่า Yamaha จะตลบหลัง จะหักหลัง เปิดตัวเร็วกว่าปกติ เช่นเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า บอกเลยครับว่าคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน มั่นใจได้ครับว่า ซื้อ XMAX Connected ในเวลานี้ จะขี่รอไปอีกอย่างน้อยก็ สอง ปีข้างหน้าครับ จุดเด่นที่ผมชื่นชอบ XMAX เป็นการส่วนตัวก็คือ การออกแบบโช้คอัพหน้าที่มีแผงคอ สอง ชั้นบนล่าง ยึดจับกับแกนโช้คอัพขนาด สามสิบสาม มิลลิเมตร ให้ความมั่นคง แข็งแรง ซึ่งจุดนี้มีผลต่อการขับขี่เป็นอย่างมาก มีคำถามบ่อยๆครับว่า รถบิ๊กสกูตเตอร์ของค่ายอื่น เวลาปล่อยมือแล้ว ช่วงหน้าเกิดอาการส่าย สะบัด หรือมีอาการวูบซ้าย เป็นเพราะว่าอะไร ตรงนั้นแหละครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มาจากการที่การออกแบบโช้คอัพหน้า มีแผงคอตัวล่างเพียงชิ้นเดียวในการยึดจับกับแกนช็อคอัพ เมื่อมีการเคลื่อนตัวหรือว่าเสียศูนย์ไปจากเดิม ส่งผลให้แนวแรงที่กระทำต่อล้อหน้าไม่ได้อยู่ในแนวของเส้นตรง ทำให้เวลาปล่อยมือแล้วเกิดอาการสะบัดหรือว่าส่าย ซึ่งจุดนี้นะครับ Yamaha XMAX จะมีแผงคอสองชั้น ยึดจับไว้อย่างมั่นคง โอกาสเสียศูนย์ หรือเกิดความผิดพลาดจากการเคลื่อนตัวของแผงคอจะเป็นไปได้น้อยกว่า ดังนั้นเวลาใช้งานจริงที่ความเร็วสูง XMAX Connected จะมีความมั่นคง ทั้งทางตรงและก็ทางโค้ง ซึ่งปกติแล้วรถทั่วไปในช่วงทางตรงก็จะมีความมั่นคงพอสมควรอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงทางโค้งสำคัญมากครับ เวลาซ้อนสองออกทัวริงออกทริป แล้วเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ถ้าหากว่ารถคันนั้นเกิดปัญหาเรื่องของศูนย์ล้อหน้า หรือว่าแผงคอหน้า เกิดการเคลื่อนตัว เวลาเข้าโค้ง รถจะมีอาการไม่นิ่ง ไม่หนึบ ถ้าเป็น XMAX สามร้อย หรือ XMAX Connected รุ่นปัจจุบัน จะให้ความนิ่ง ความหนึบที่มากกว่าแบบรู้สึกได้ คุณผู้ชมส่วนใหญ่ใช้รถมอเตอร์ไซค์อยู่คันเดียว จึงไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับรถคันอื่นๆ แต่ว่าผมมีโอกาสทดลองขับขี่หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรุ่น จึงพอจะบอกได้ครับว่า ความรู้สึกในการขับขี่นั้นเป็นอย่างไร และอีกจุดหนึ่งครับที่ผมชื่นชอบ XMAX ก็คือการออกแบบกล่องเก็บของใต้เบาะนั่งขนาดใหญ่ ความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง สอง ใบใหญ่ๆ และจุดที่ค่ายอื่นๆไม่สามารถให้ได้ก็คือการรับประกัน ห้า ปี หรือไม่เกิน ห้าหมื่น กิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดแข็งของ Yamaha ในขณะนี้ที่เป็นแต้มต่อที่เหนือกว่าคู่แข่งขันทุกค่ายก็ว่าได้ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Yamaha XMAX Connected ในช่วงปลายปีนี้หรือปีหน้าจะยังคงโฉมเดิมต่อไปอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ